โอเคครับผมกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกชั้นกันเลยนะครับผม ก็ในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่ในช่วงดัน rank ขึ้น Master นะจ๊ะนะ อือ นะก็ในวันนี้เราจะไม่ได้มาลง rank แบบปกตินะครับเพราะว่าผมไปอ่านคอมเมนต์มาว่าพี่ชอบเปิดกระเป๋ามากเกินไปผมก็เลยว่า เราจะมาทำ challenge ไม่มีกระเป๋ากันนะครับผมไม่ เอากระเป๋าออกไปเลยครับผม เฮ้ยแป๊บนึง ไม่ครับผมไม่มีกระเป๋าให้เล่นแล้วนะครับนะ <laughs> เราเอาออกไปเลยนะครับนี่กระเป๋าอยู่ในแผนที่นะครับ โอเค ก็ จะเป็นยังไงก็ <clears throat> ไปดูกันในเกมเลยนะครับว่า ผมจะรันทดแค่ไหนครับเมื่อไม่ได้กดกระเป๋านะฮะนะ ก็ แชร์โลกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ นะ เฮ้ย ไปเลยครับผม กดกดกด สี่พันห้า สี่พันหก สี่พันสามคนนี้ล่ะ สี่พันแปดนะฮะโอ้โหโอ้ยเต็มแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง นะ ก็มาดูสิ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไม่ครับผม ไม่มีกระเป๋าให้กดแล้ว ไม่มีกระเป๋าให้กดแล้วนะฮะ ใจสลายครับผมนะฮะ เมื่อคนดูบอกว่าผมเปิดกระเป๋ามากเกินไปจนหลายตาครับผมนี่ ทำตาม เอฟ ซี ให้แล้วนะครับผมโดยการเอากระเป๋าออกไปครับผม ไม่ต้องมีกระเป๋ากันเลยทีเดียวนะครับแต่ ใส่บนหลังได้นะ เดี๋ยวแม่งเก็บของไม่ได้เยอะนะครับผมนะก็ ให้ผมเก็บของน้อยนะครับเก็บ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
กระเป๋าสองกระเป๋าสามไว้เก็บของกระสุนยาอะไรประมาณเนี้ยนะ ผมนะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง นะครับว่าจะรันทดแค่ไหนนะครับผม ก็ อยู่ไหนล่ะพี่ อยู่ไหนล่ะพี่ ตามมาพีค พี่เกี่ยวไปหรือเปล่าพี่ ตรงนี้แล้วกัน เขตวิมานสกี้มีคนด้วย ทำไมชอบแยกกันลงวะเพื่อนโอ้ชิบหายแล้ว ตีหนึ่งเลย ด้านหลังตีหนึ่งเลยครับผม โดยที่เราเล่นแบบนี้เราก็ต้องแบบ อุ๊ย นี่ไง นี่ไง เราก็ต้องระวังเรื่อง เรื่อง เรื่องหนึ่งด้วยนะครับ นั่นก็คือ อย่าเก็บของเกินนะครับ เราไม่อยู่แล้ว เราไปแล้วนะครับ ทุกคนจะไม่เห็นผมเก็บกระเป๋าอีกแน่นอนนะฮะ เพราะว่ากระเป๋าหายแล้วนะ ไม่มีกระเป๋าให้แล้วนะครับ มีคนมาเล่นนี่หว่า บาย
เยี่ยมเลย
ไปแล้วจ้าพี่ ผมไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว เอานกออกก่อน มันเก๊กะนะครับ นะ ไอ้เหี้ยไม่มีกระเป๋า อะไรครับเนี่ย วิ่งวิ่งวิ่งครับผม จะเล่นปืนอะไรก็คิดดีๆฮะ เพราะมันมีกระเป๋าให้เล่นแล้ว ไม่มีกระเป๋า ไม่มีกระเป๋าให้กดแล้วครับพี่นะฮะ ยอด นี่ครับผม ตามใจ เอฟ ซี ตามใจคนดูครับผมนะฮะ ก็ไม่มีกระเป๋า ไม่รู้ว่ามีของแต่งอะไร มีสโคปอะไรนะครับ ไม่มี ไม่รู้แล้วครับ จังหวะนี้ ใส่ ใส่เดียวอะนะ ขั้นตอนแรก เราต้องไปหาเบอร์สามก่อนนะ อยู่คนเดียวมันเปลี่ยวเป่าหัวใจ มันอันตรายด้วยนะฮะ เขาวิ่งจอแดจอแดไปเลย เดี๋ยวเราเอาแครี่มานะครับผมนะฮะ วิ่งไปเลยทุกคน วิ่งไปไม่สนลูกใครละทีนี้ <laughs> วิ่งวิ่งวิ่ง จุดได้คนหนึ่งแล้วมา <coughs> จุดได้คนหนึ่งละ วิ่งต่อครับผม ดูครับผม ไม่เปิดกระเป๋าครับ ไม่เปิดกระเป๋านะน้องนะ ไอ้ชา โอเค มีเก็บเสียง แต่เราใส่ทอมสัน ไอ้บ้า โอ้ อุ้ย ใครอ่ะ นี่ไง นี่ไง เออ วี เอส เอส สวยครับผม ยิงกระสุนทิ้งก่อน ยิงกระสุนทิ้งก่อนแป๊บนึง เหี้ย รันทดแค่ไหนดูเอา นี่ครับผม เราจะไม่บิดนะฮะ โอเค ไปกันเลย ไปกันไปกันเราจะเล่น วี เอส เอส ฮะ แต่เราก็ต้องยิงกระสุนทิ้งด้วยนะไม่งั้นกระเป๋าเต็มอะเก็บของไม่ได้ เก็บของยากนะครับมันดู ชุบเพื่อนก่อน เอ้า ไอ้เชี่ยเออกูเปิดแม่งแล้วกันไอ้เหี้ย เอ้ยเพื่อนขอเหรียญหน่อย กดผิดขอเหรียญหน่อยขอเหรียญหน่อยเร็ว ไม่มีด้วย ชิบหายเอ้ย ไอ้เหี้ยเหรียญอยู่ไหน กดผิดไอ้วี ผมไม่ตั้งใจครับผมไม่ได้ตั้งใจนะ sorry นะเพื่อนโอ้ sorry sorry เอ็ม หกศูนย์ว่ะ เนียนเนียนเนียน มาวงฟ้านะจังหวะไหนฮะ อืมเราต้องฆ่าคน ใช่ไหม เจ็บหนัก
ชุบเพื่อนได้แล้ว
เจ็บหนักเจ็บหนัก มันจะมาฆ่าผมแล้วอ้า ช่วยด้วย
หน่อย
ช่วยด้วยอุ๊ยนี่คน วิ่งไปแล้วเหรอ เกือบตาย อุ้ย ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยโอ้โหชิบหาย เพื่อน
ช่วยด้วย
เพื่อนมาแล้วเพื่อน วิ่งมานี่สิวิ่งขึ้นมา ไอ้เหี้ยโอ้ ตายแน่ตายแล้วแหละ ไม่น่ารอดแล้วโอ้ ตาย เออสวย สวย ไอ้เหี้ย นี่แหละ นี่แหละคือความชิบหายเฮ้ย เบอร์สี่เอาว่ะ เบอร์สี่เอาจัด เชี่ยตาย ไอ้เหี้ยหนีไปเถอะ หนีเถอะขอร้องอ้า ชีวิตแม่งโคตรรันทดเลย นะ ชีวิตเรารันทดเกินไอ้เหี้ยไม่มีกระเป๋าให้เปิดเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา <laughs> โคตรหายอ่ะ หาจริงยิงคนไม่ตายแล้วปืนระเบิดแล้วไม่โดนด้วย งงเลย งงเลยสิครับทีนี้นะ ชาร์จปืนละเพื่อนอุ้ยตกใจ อะไรอ่ะ อ๋อ เพื่อนตั้งแบบนี้ไม่ต้องอะไรละมั้งอุ้ย โหโคตรเร็วปรับใหม่แล้วเหรอ รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นว่ะ หรือคิดไปเองว่ะ ตาย ตายไอ้เหี้ยตาย ตายไอ้เหี้ยตาย ทำอะไรวะ ไอ้เหี้ยโอ้โห ลบสิบสอง ลบสิบสองโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ไปไปไปผมหาหาที่ใหม่หาที่ใหม่แป๊บนึงนะ แผนที่มันต้องไว้แบบนี้สิ มาขวางหูขวางตาครับ เออ อ้าว อ้าว ไปด้วย เออ มาอยู่กับ คิว บี แซด นะครับเนาะเอาใหม่ กดเลยไม่ต้องสน เย็นชาว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ลองดูเอาใหม่เอาใหม่นะ เกมเมื่อกี้ ไม่นับหรือเปล่า <laughs> เราไปเจอกันในเกมเลยครับผมไป โอเค
สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ก็มาอยู่ เกมที่สองกันเลย
ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้นเออทีมสามัคคีแบบนี้หน่อยดิ
ตรงนี้โต้ตอบได้
เฮียเมื่อกี้แม่งหลงแยกกันหมดเลย
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
นี่สามัคคีกันแบบนี้ดิ นะ สามัคคีกันแบบนี้สิเราถึงจะไม่ตายอ่ะ
ไปตรงนั้น
แม่เมื่อกี้แรงแดงสี่ห้าดาวไอ้เหี้ยลง แยกกันหมดมั่วตัวเลย จังหวะนี้โลแปด เอ็ก อาร์ ยู โอ เค ฮะ แยกไปใส่ครับ ถามหน่อยว่าแยกไปใส่ นะฮะ จังหวะนี้มีตัวนึงฮะที่ลงมากับเรานะผม นะฮะ ดูทรงแล้วมันได้ปืนก่อนแล้วมันจะเปิดเราหรือเปล่าฮะ ไม่เปิดครับผมนะฮะ มาสิ มาสิ มีหมวกนะเว้ย มันมีลูกซองว่ะ ดาว ไม่ไง ไม่มีกระเป๋า ไม่มีกระเป๋าอ่ะ
ของอยู่นี่
เกมนี้เล่น เอ็มหกศูนย์
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
ดีกว่า เกมนี้เรามาเล่น เอ็ม หกศูนย์ กันดีกว่าครับทุกคน นะครับ รู้สึก รู้สึก เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไปตรงนั้น
เก็บเสียงตรงนี้มา
ไปตรงนั้น ของอยู่นี่
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
ขังอยู่นี่เพื่อน มีสโคปสองเราจะเปลี่ยนเป็นสโคปสี่ยังไงหรือ หาลูกซองแป๊บครับ ตอนนี้ไม่มีลูกซองใช่ไหม โอเค ไอ้เหี้ย ยิง ยิงทิ้ง อ้าว โอเค ยิงทิ้งเรียบร้อย
จะตายแล้ว
กำลังไป อยู่ไหน มันอยู่ไหนเพื่อน มันอยู่ไหน มันตายแล้วโหรอ ตายแล้วใช่ไหม โอเคพวก
คนเยอะจัด
โหดเกินจัด เพื่อนนายโหดเกินไปแล้วเพื่อน กอดสาม กระสุน ปัญญาก่อน เชี่ย
Hitless mission accepted.
อุ้ย ใครฆ่าเราอ่ะ มาดิ ใครกลัวไอ้หนู อยู่ไหนอะ มันอยู่ไหน ยิงใครอะพวก ยิงใครอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะโอ้ วิช โอเค ไปเก็บระดับกัน นะครับ เก็บระดับชิวๆชิวๆครับเพื่อชิวๆ มาเก็บระดับแบบชิวๆกันนะเพื่อ เราอยากได้ชิปว่ะเพื่อ
พบศัตรูแล้ว
ใจเย็นนะเพื่อน ไม่ยิงได้หรือเปล่าวะ
พบศัตรูแล้ว
ช่วยเพื่อนยิงก่อนดีกว่า ไม่มีเหรอ ช่างแม่งก่อนไอ้เหี้ยขอก่อน ขอให้ได้ก่อน อยู่ตรงไหนอะเราไม่ เห็นน่ะ เราไม่เห็นน่ะ เรายิงไม่ได้เพราะเราไม่เห็นน่ะนะ บ๊ายบาย ฟึบกดฟ้าเอ็กมาดิ เดี๋ยวจะกรีดลั่นให้ดูเลย นี่ เรียบร้อยครับ ไหนตรงไหนพวก ตรงไหน ไหนวะ ไม่เจอ ไม่เจอมันอยู่ตรงไหน <coughs>
ไปตรงนั้น
ไม่เห็นวะ ด้านนู้นเหรอ
ไปตรงนั้น ของอยู่นี่
อยากได้อ่ะ
ระยะ
ขอบคุณนะ
หลุดระยะว่ะ ไม่เจอเนี่ยมันหลุดระยะแล้ว หายตัวมาเลย หายตัวน้องชาย เฮ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ไม่เร็ว ไม่ไง
Double kill.
สวน อ๋อไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตาย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่มีกระเป๋า ไม่มีกระเป๋า น้อง พี่ไม่มีกระเป๋าอะน้อง อ้าว ไปละไปไปไปละจ้าไม่อยู่แล้ว ไม่มีกระเป๋าเลยไม่รู้ <laughs> นะ โอ้โลแปดไปทำไมอะโลแปด นายไปทำไมอะโลแปด ไปเลยจ้า กระตุกหน่อยวะไอ้เหี้ย มือถือใกล้จะไปแล้วนะกระตุกบ่อยไอ้เหี้ย อ้าว มันยังมีอีกตัวหนึ่งใช่เปล่า เปล่าวะ ไอ้เหี้ย
เยี่ยมเลย
ยิงใครไม่โดนเลยเนี่ยโอ้ ได้สองคิว แม่งยิงใครแม่งไม่โดนเลยไอ้เวน มือถือกระตุกเกิน
ของอยู่นี่
พอมีเสียงอะไรเข้ามาก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้แถวนี้ก็ฝนตกนะขอโทษด้วยทุกคนนะ อดใจอดใจดูผมเล่นนิดเดียวนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงๆนะพี่นะ
คนเยอะจัด
โอเคไม่เจอใครเลยไอ้เหี้ย โอ้ย ตก อ้าวจะตายเหี้ยโอ้ my god ไปเลยจ้า ไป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 ครับเพื่อนเพื่อนวิ่ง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  let's go let's go
พบศัตรูแล้ว
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นพวก เบอร์สี่โดนเบอร์สี่โดน ดาวหนึ่ง เอาไปอีกหนึ่งครับผม แตกสอง
Triple kill. Quadra kill.
ชูเบอร์ ชูเบอร์ชูเบอร์ชูเบอร์เร็วเร็วเร็วโอ้ย
ของอยู่นี่
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
ชุบเร็วสิพวก
ช่วยด้วย
มึงไม่ชุบแล้วพวกเอ้ย ไปละไม่อยู่ละ ไปละไม่อยู่ละอยู่ไหนวะ
อดทนไว้
ไปเลยจ้าไม่อยู่แล้ว ยาฮู ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว มีคนว่ะ ตรงนี้มีคนหรือเปล่าพี่ชาย มีคนหรือเปล่ามีคนหรือเปล่าไม่มีเนาะ เว้ย เว้ย เกือบตาย เวนเกือบตาย
ขอกระสุนหน่อย
ตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอหรือว่าอยู่ไหนอ๋อ
ของอยู่นี่
บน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 พวกบน โดนหรือเปล่าไม่โดนว่ะ อยู่ด้านล่างเหรอว่าอยู่ด้านบนวะ ไม่มี อุ้ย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 เหี้ย ดาว
Dominating.
ไหนวะ ดาวอีกหนึ่ง แตก
Unstoppable.
ทำไรอ่ะพวกพวกนายทำไรอ่ะอุ๊ย เชี่ยเกือบตาย
ช่วยด้วย
ช่วยไม่ได้แล้วพวก ช่วยไม่ได้แล้วเพื่อ เฮ้ยลืมไปไม่มีกระเป๋าไอ้เวน ลืมไปไม่มีกระเป๋าโอ้โห
ขอบคุณนะ ขอโทษ
มาเลยห้าตัว
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องกลัวใครแค่นั้นแหละพวก ตายเรื่อยๆฮะเรามีเหรียญเหลือๆอยู่แล้ว วิ่งก่อน วิ่งก่อนละกันนะฮะ ไอ้เกือบตายชิบหาย ไปก่อนละไม่อยู่แล้ว ไหนวะ หัวแตก
Rampage.
หัวแตกแค่นั้นแหละน้อง เฮ้ยชึบ เฮ้ยเชื่อ ไปไหนแล้ววะ แตกครับผมเรียบร้อย easy motherfucker ไม่มีกระเป๋าก็ไม่ได้ยากนะน้องแค่นั้นแหละนะ ไม่มีกระเป๋าก็ไม่ได้ยากนะครับบอกแค่นั้นแหละต้องใช่ นะ ชิวๆ ชิวๆครับน้องนะฮะ ก็โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะ ก็เป็นไงบ้างกับคลิปนี้กับการไม่ให้เปิดกระเป๋าทั้งเกมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมทำตามให้แล้วนะครับนะก็ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับน้องชาย